สีดำมากครับ ใช่ครับ น่ากินมาก นี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำข้าวหมูสับไข่เยิ้มนะ ไป ใส่หมูสับลงไปกันเลย นี่ นี่นะครับ นี่ มานะครับ ต่อไปปรุงนะครับทุกคน
เดี๋ยวก็เค็ม
นี่ ไม่เค็มนะครับ อันนี้เน้นหวานนะทุกคน หวานนำ เมื่อกี้น้ำมันหอยนะฮะ อันนี้ซีอิ๊วขาว อุ้ย
เชฟอันนี้เขาไม่ไม่ค่อยตวงครับ
จะเอาครับ <laughs>
เชฟมาตากะ
ใช่ครับ นี่ ผ่อนไฟลงก่อนนะครับ เดี๋ยวมันไหม้ทุกคน โอเค ต่อไปน้ำตาลนะครับ
ไม่ก็ กระทะจนดำอ่ะไม่ไม่ไม่อ่ะ
กระทะดำอยู่แล้วฮะ นี่
เชฟกระทะดำ
นี่ครับ
เชฟกระทะดำของเรา โห
นี่ โอ้โหทุกคน
ดำดำครับ สีแบบว่าอย่างนัว
ใช่ ต่อไปไข่นะครับผมทุกคน ไข่สองหน่วย นะฮะ
อืม
แต่เราจะทำให้ไข่มันไม่สุกมาก เพราะว่าเราบอกว่าไข่เยิ้มนะทุกคน โอเค นี่
โอ้ยคือหอมจัง
ใช่ครับทุกคน ทำให้ไข่เข้ากับตัวเนื้อนะครับผม แต่ไม่ต้องสุกมากนะ แต่ก็แล้วแต่คนนะ แต่ว่าผมจะเอาสุกแบบ ไม่มากนะ เอาเยิ้มๆนั่นแหละครับ
แล้วแต่คนชอบนะครับ
ใช่ครับ นี่ทุกคน ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ
ไม่ใส่ผักอะไร
ไป ใส่ผักชีครับผม เว้ย ไม่ใช่ครับ ใส่ต้นหอมนะทุกคน นี่ จริงๆจะใส่ตอนท้ายก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมใส่ก่อนนะ ก็จะทำให้มันหอมขึ้นไปอีก โอเคทุกคน พร้อมเสิร์ฟนะครับ ทุกคนน่ากินมาก นี่ ไปกินกันเลยทุกคน อืม
เมนูทำไมถึงใส่ถ้วยครับเมนูนี้
เพราะว่ามันจะได้ดูน่ากินครับ <laughs> ไม่เกี่ยวครับ ผมอยากใส่ถ้วยครับทุกคน <laughs> กินใส่จานมาเยอะแล้ว
อืม
อืม อืม